สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ หลังจากที่มีข่าวออกมาอย่างต่อเนื่องเมื่อหลายเดือนที่ผ่านมา ในที่สุด All New Kia Grand Carnival ก็ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วที่ประเทศบ้านเกิดอย่างเกาหลีใต้ โดยการเปิดตัวในครั้งนี้ถือเป็นเจเนอเรชันที่ สี่ แล้วสำหรับ Grand Carnival สำหรับ All New Kia Grand Carnival Generation นี้มาพร้อมกับแพลตฟอร์มขนาดกลางรุ่นใหม่ โดยทาง Kia ให้คำนิยามรถรุ่นนี้ว่า Grand Utility Vehicle หรือ สไตล์ จี ยู วี ที่มีโฉมและเอกลักษณ์ที่ดูปราดเปรียวมากกว่ารุ่นก่อนๆ โดยรุ่นนี้ได้รับการพัฒนาขึ้นเพื่อตอบสนองต่อความต้องการของครอบครัวคนรุ่นใหม่โดยเฉพาะ มิติภายนอกของตัวรถนั้น Kia ยังใช้ภาษาการออกแบบรถในสไตล์เดิม ที่ตัวรถนั้นจะมาพร้อมกับกระจังหน้าแบบ Tiger nose แต่ในหลายๆจุดก็ถูกปรับให้ดูมีความทันสมัยมากยิ่งขึ้น ขอบกระจังหน้าส่วนบนนั้นเป็นเส้นตรง เชื่อมต่อกับฝากระโปรงหน้ารถ ไฟหน้าและไฟ Daytime Running Light นั้นมีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว แต่ถูกปรับเปลี่ยนให้ดูโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้น กันชนและสเกิร์ตหน้านั้นมีการตกแต่งด้วยชิ้นส่วนที่เป็นสีโลหะ ทำให้มีกลิ่นอายของความสปอร์ตและความหรูหราในเวลาเดียวกัน ด้านหลังของรถนั้นโดดเด่นด้วย light bar ที่เชื่อมไฟท้ายทั้งสองข้างเข้าถึงกันในระนาบเดียวกัน และด้วยแพลตฟอร์มใหม่ทำให้ Grand Carnival Generation ใหม่คันนี้มีความยาวมากขึ้น สี่สิบ มิลลิเมตร และระยะฐานล้อเพิ่มขึ้นอีก สามสิบ มิลลิเมตร ส่งผลให้ตัวรถนั้นมีขนาดที่กว้างขวางมากกว่าเดิม โดยตัวถังของรถนั้นจะมีให้เลือกทั้งหมด แปด สี และล้ออัลลอยที่มีขนาดตั้งแต่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า นิ้วให้ลูกค้าได้เลือกสรร ในส่วนของการออกแบบและการตกแต่งภายในนั้น Grand Carnival มาพร้อมกับแนวคิด Special Talent ซึ่งเป็นการออกแบบมาเพื่อมอบความสะดวกสบายและการผ่อนคลายให้แก่ผู้โดยสาร พร้อมกับเทคโนโลยีขั้นสูง แผงแดชบอร์ดด้านหน้านั้นติดตั้งจอแสดงผลข้อมูลการขับขี่ และจอ Infotainment ในรูปแบบพาโนรามิกแบบคู่ เชื่อมต่อเป็นชิ้นเดียวกันด้วยกระจก โดยมาตรวัดตัวรถนั้นเป็นแบบดิจิตอล และจอ Infotainment ที่มีขนาดใหญ่ สิบสองจุดสาม นิ้ว สั่งงานด้วยระบบทัชสกรีน และเชื่อมต่อระบบไร้สายที่รองรับทั้ง Android Auto และ Apple CarPlay พร้อมกับระบบที่สามารถสั่งงานด้วยเสียง และนอกจากนั้นยังมาพร้อมกับ Kia Live Service ที่สามารถเรียกดูข้อมูลสภาพการจราจร พยากรณ์อากาศ สถานที่น่าสนใจ และจุดจอดรถใกล้เคียงได้อีกด้วยครับ เบาะนั่งของตัวรถนั้นสามารถจัดวางได้ทั้งแบบ สาม แถวและ สี่ แถว รองรับผู้โดยสารได้ตั้งแต่ เจ็ด คนจนถึง สิบเอ็ด คน ซึ่งทาง Kia ยังได้ชูจุดเด่นในการวางเบาะแบบ เจ็ด ที่นั่ง ที่จะให้ความสะดวกสบายสูงสุดด้วยเบาะ Premium Relaxation Seat ราวกับการเดินทางโดยที่นั่งชั้น Business Class บนเครื่องบินเลยทีเดียวครับ ตัวเบาะนั้นสามารถปรับพับได้หลายรูปแบบเพื่อเพิ่มพื้นที่สำหรับการจัดเก็บสัมภาระ โดยมีพื้นที่ตั้งแต่ หกร้อยยี่สิบเจ็ด ลิตร และสามารถเพิ่มได้ถึง สองพันเก้าร้อยห้า ลิตร เมื่อพับเบาะทุกแถวลงเป็นระนาบเดียวกัน นอกจากนั้นตัวรถยังติดตั้งระบบ Rear Passenger View and Talk โดยผู้ขับขี่สามารถพูดคุยกับผู้โดยสารตอนหลังได้ผ่านกล้อง โดยไม่ต้องหันกลับไปมองเพื่อความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นขณะขับขี่ ในขณะเดียวกันผู้โดยสารตอนหลังก็สามารถใช้ระบบนี้ในการสั่งการ Infotainment ได้อีกด้วย ในส่วนของขุมพลังขับเคลื่อนนั้น All New Kia Grand Carnival มาพร้อมกับระบบขับเคลื่อน Smart Stream Generation ล่าสุด โดยในรุ่นท็อปนั้น ตัวรถจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน วี หก จี ดี ไอ ขนาดความจุ สามจุดห้า ลิตร ให้พละกำลังสูงสุดที่ สองร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้า พร้อมแรงบิด สามร้อยห้าสิบห้า นิวตันเมตร ระบบจ่ายน้ำมันแบบ เอ็ม พี ไอ และการหมุนเวียนไอเสียแบบใหม่ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการประหยัดน้ำมันสูงสุด นอกจากนั้นยังมีเครื่องยนต์เบนซิน วี หก ขนาดความจุ สามจุดห้า ลิตร ที่ให้กำลังสูงสุด สองร้อยเจ็ดสิบสอง แรงม้า พร้อมแรงบิด สามร้อยห้าสิบห้า นิวตันเมตร และรุ่นที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซล ขนาดความจุ สองจุดสอง ลิตร ที่ให้พละกำลังสูงสุด สองร้อยสอง แรงม้า พร้อมแรงบิด สี่ร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร โดยทุกเครื่องยนต์นั้นจะจับคู่ทำงานกับเกียร์อัตโนมัติแบบ แปด สปีด ในส่วนของระบบความปลอดภัยนั้น เนื่องจากว่าเป็นรถครอบครัว grand carnival จึงถูกอัดแน่นมาด้วยระบบความปลอดภัยทั้งคัน ไม่ว่าจะเป็นถุงลมนิรภัย เจ็ด ตำแหน่ง ระบบช่วยป้องกันการชนด้านหน้า ระบบรักษาช่องจราจร ระบบจำกัดความเร็วอัจฉริยะ ระบบเตือนสมาธิของผู้ขับขี่ ระบบตรวจจับมุมอับสายตา ระบบล็อกความเร็วอัจฉริยะ ระบบช่วยติดตามช่องจราจร กล้องมองภาพรอบคัน ระบบป้องกันเด็กเปิดประตู และระบบอื่นๆอีกมากมายสำหรับ All New Kia Grand Carnival Generation ที่ สี่ นี้จะเริ่มวางจำหน่ายในประเทศเกาหลีใต้ในเดือนกันยายนนี้ จากนั้นจึงจะทยอยทำตลาดในประเทศต่างๆ โดยราคานั้นยังไม่มีการเผยออกมาครับ และสำหรับในบ้านเรา เกียร์ประเทศไทยจะมีแผนเปิดตัวรถยนต์รุ่นนี้เมื่อไหร่นั้น ต้องรอติดตามกันต่อไปครับและหากชื่นชอบข่าวสารของเรา กดไลค์และกดติดตามเลยตอนนี้ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและเทคโนโลยียานยนต์ใหม่ๆจากทั่วโลก แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ